ครับ สวัสดีอีกครั้งครับ เริ่มใหม่ครับกับธุรกิจออกแคทในเช้าวันนี้ วันอังคารครับ อากาศเย็นสบายครับที่หล่มสักนะครับ ใครจะมาเที่ยวภูทับเบิกมาเลยนะครับ อากาศดีมาก รับรองว่าหนาวแน่นอน หนาวเหน็บเหน็บหนาวครับ จากการที่ทำธุรกิจออกแคทครับไป ชมงานมาแล้วครับ วันที่ 4 กุมภาได้อะไรมากมายนะครับ ได้รู้จักกับสมาชิกหลาย ๆ ท่านนะครับ ในธุรกิจออกแคท และก็ไปดูสถานที่ครับราชมงคลครับเป็นยังไงโอ้สวยงามมากเลยครับ มหาวิทยาลัยครับ ที่เราไปก็คือหอประชุมนะครับ ใหญ่ครับ เขาเตรียมงานได้ดีมากครับ เปิดแอร์ตั้งแต่เช้าเย็นเจี๊ยบนะครับ ไม่ต้องกลัวความร้อนครับ เข้าไปข้างในเย็นมาก สะดวกสบายครับ แล้วก็ได้พบกับผู้นำครับ ได้พบกับผู้นำหลาย ๆ ท่านครับ ได้รับเสื้อสามารถครับ โอ้ สวยมากเลยสีทอง สวยเป็นสง่า สวยงามครับ แล้วเราก็ได้พบผู้นำอันดับหนึ่งครับ ในธุรกิจออกแคทครับ คือบอสสวงครับ ดีวง แล้วก็อันดับสองคือโค้ชกิฟซี่ครับ และเจ้าของแบบฟอร์มด้วยนะครับ คุณแอบดีเชงครับโอ้ครับมาจากประเทศอินเดียครับ ก็ไม่ธรรมดาครับ และหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็ทำโปรครับโปรได้รับ iPhone กันนะครับ คนละเครื่องครับ และเราก็ได้ พบกับครับท่านอาจารย์จตุพลชมพูนิชครับ แล้วก็ท่านก็ได้มาจุดพลังนะครับ จุดพลังพูดเกี่ยวกับแรงบันดาลใจด้วยครับ ให้เรามีพลังในการทำงาน ในการใช้ชีวิตครับ แล้วก็ได้แง่คิดดีๆครับ จากคำคมโอ้โหสุดยอดครับ ใครฟังแล้วก็สนุกครับ แล้วก็ยังให้เราได้คำขันสนุกกับคำพูดต่างๆของท่านด้วยครับทำให้สามารถนำไปใช้นำไปพูดได้นะครับ ในเวทีต่างๆนะครับ และก็ยังไม่หมดนะครับ ในช่วงสุดท้ายนะครับทุกท่านเราได้พบกับลูกแพรไหมไทยครับ ใจตะวัน ก็ทำให้พี่น้องครับที่เข้าไปร่วมในงานครับ 4,000 กว่าคนครับ ก็บางท่านก็ออกไปเต้นหน้าห้านเขาว่าอย่างเงี้ยหน้าเวทีครับ ก็ได้ร่วมสนุกสนานกันผ่อนคลายครับ ในการที่เรามาประชุมกัน ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จแล้ว แล้วก็นี่แหละครับ มา ร่วมสนุกทิ้งท้ายครับได้มาดูเหมือนเราได้มาดูคอนเสิร์ตนะครับ หลายๆอย่างครับ ได้มาดูผู้ประสบความสำเร็จจากธุรกิจออกแคทแล้วยังได้ มาฟังเรื่องราว การ จุดพลังครับหรือว่าการ เพิ่มพลัง ครับให้เราคิดบวกในธุรกิจ แล้วก็ได้ร่วม กัน เต้นรำฟังเพลงของไหมไทยครับ ทุกคนเข้ามาก็มีความสุขครับเพราะทุกคนคิดบวก แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับอีก4 เดือนข้างหน้านะครับเราจะได้พบกับ ผู้นำเช่นเคยครับที่ทำ โปรนะครับหรือว่ามีรายได้ที่เขากำหนดไว้ให้คุณได้รับรถนะครับ ทั้ง3คันนะครับ3โปรนะครับ ตั้งแต่ราคา หลัก 200,000 จนถึง 600,000 บาทนะครับ เราก็ สามารถ ทำกันได้ทุกท่านนะครับใครที่มีความสามารถทำรายได้ถึงก็จะได้รับรถนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับ ที่ผมพูดมานะครับเป็นภาพแล้วก็เอามาให้ทุกท่านดูนะครับว่า ภาพที่ผมพูดมานี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็มีหลายๆท่านครับอยากไปครับแต่ ขาดความเชื่อมั่นในตนเองครับ บางคนก็บอกว่าไม่พร้อมไม่มีเวลาไม่ว่าง บางคนก็ไม่มีเงินครับ แต่เราใช้ ชีวิต อย่างผิดพลาดบางท่านนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวลงให้ดูครับเอาสัก5 นาทีลงได้ เอ้ยเอาอันนี้ก่อนลง YouTube เลยก่อนครับ แล้วก็ไปแชร์ให้ดูนะครับก็แชร์แบบสั้นๆครับ บางท่านบอกทำธุรกิจออกแคทแล้วได้อะไรครับ มันเป็นธุรกิจ แบบไหน เหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่าไม่เหมือนนะครับ ธุรกิจออกแคทเป็นธุรกิจที่ ดีและดีครับดีที่สุดครับเพราะว่า แรกๆเขาก็อาจจะ ติดขัดกันไปบ้างครับทุกๆธุรกิจครับต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับมีการเปลี่ยน มีการพัฒนาครับในการทำธุรกิจก็จะมี การพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงจุด สุดนะครับที่สุด คือจุดที่ดีที่สุดครับก็จะอยู่ตัวแล้วก็จะ มั่นคงครับเหมือนตอนนี้ครับธุรกิจออกแคทก็ถือว่าอยู่ตัวแล้วครับว่า เป็นจุดที่ดีที่สุดครับในการทำธุรกิจ ครับไม่สามารถ ไปหลอกใครได้ครับ เพราะตรวจสอบได้ โปร่งใสตรวจสอบได้ครับธุรกิจออกแคท ทุกรหัสครับเราสามารถเข้าไปดูรายได้ ของเขาได้ครับ เวลาทำธุรกรรม เราสามารถเข้าไปดูได้แต่ไม่สามารถ ถอนเงินของเขาได้ครับแค่เข้าไปดูนะครับ แล้วก็ยัง เป็นธุรกิจที่บอกต่อ ง่ายที่สุดนะครับ ธุรกิจของเราไม่ใช่ธุรกิจ สินค้าหรือว่าของใช้เครื่องใช้นะครับ ไม่ใช่ของกินนะครับแต่เป็นธุรกิจ เกี่ยวกับ ภาพดิจิตอลหรือ เป็นการลงทุนด้วย หลักทรัพย์คือเงินนั่นแหละครับเงินครับเงินตราครับ มี US ดอลลาร์ครับเป็นการลงทุนครับ แล้วก็ เรามีเหรียญ OC นะครับเหรียญ OC แต่เราจะใช้เงินดอลลาร์ เป็นการขับเคลื่อน ในการลงทุน เพื่อให้ธุรกิจทำง่ายขึ้นนะครับ เหรียญของเราสามารถ เก็บ และขายได้จริงนะครับ OC นะครับเก็บและขายได้จริง ใครมีก็สามารถเก็บไว้ มากเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คุณครับ ก็เหมือนเหรียญ บิตคอยน์ครับ ก่อนนี้เขาก็มีค่าน้อย ผ่านมา10 ปีแล้วเขามีค่า ถึง 1 ล้านหรือ 2 ล้านนะครับตอนนี้ก็อยู่น่าจะอยู่ประมาณล้านกว่าบาทครับ เหรียญของเราก็จะพัฒนาขึ้นไปครับเพราะของเรามีชุมชนที่ใช้เหรียญก็เหรียญก็จะพัฒนาได้เร็ว เพราะทุกคนทำธุรกรรมกันครับมีการซื้อขายแลกเปลี่ยน กันเรื่อยๆครับในธุรกิจออกแคท ก็ จะทำให้เหรียญของเราขยับขึ้นลง ง่ายครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบซื้อเหรียญไว้ครอบครองครับเหรียญขึ้นก็ไว้ขาย เหรียญลงก็ซื้อครับ เหรียญขึ้นอัพตะกร้าได้เพราะใช้เหรียญน้อยครับเหรียญขึ้นแล้วก็รีบอัพตะกร้ามันก็ มีประโยชน์ต่อตัวเรานะครับในการอัพตะกร้าครับถ้าเหรียญขึ้นเพราะถ้าเรามีเหรียญไว้ครอบครองแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ เป็นธุรกิจแบ่งปันครับเราสามารถนำธุรกิจของเราเนี่ยครับ ไปบอกต่อกับผู้คนนะครับ ให้มาทำธุรกิจเริ่มต้นในหลัก 10 US ครับ 10 US ก็ ต้อง อยู่ที่ราคาเหรียญนะครับว่าจะเป็นเงินไทยเท่าไหร่ 10 US และจะแปลงมาเป็น OC เท่าไหร่เราก็ดูเอานะครับแต่ คือให้กำหนดไว้ว่า 10 US ขั้นต่ำเลื่อนระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เป็น 25 50 ครับ ขึ้นไปเรื่อยเขาจะมี แบบฟอร์มให้เราดูนะครับว่าเราจะใช้เหรียญเท่าไหร่ ตามกำหนดแต่ละวันนะครับ ก็ไปดูในผังเหรียญนะครับว่า ขึ้นลงเท่าไหร่เราก็ใช้ตามนั้นเลยครับเงินไทย ก็สามารถ บอกต่อแบบนี้ครับได้ทุกท่านครับทุกที่ทุกเวลา ประเทศไหนก็ทำได้ครับ อายุเท่าไหร่ก็ทำได้ขอให้มีโทรศัพท์ กับอินเทอร์เน็ตมือถือและเงินลงทุนนะครับ แต่ถ้าไม่มีเงินลงทุน คุณก็ต้องหาสมาชิกนะครับเข้ามาครับช่วยกันดันกันขึ้นไป สำหรับคนที่มีเงินก็สามารถ ลงทุนให้ติด upline ของท่านเลยครับ upline ท่านอยู่ตะกร้าเท่าไหร่คุณก็ ซื้อตะกร้านั้นๆครับ ตั้งแต่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ซื้อได้ครับ ตามราคา ตะกร้า แต่ละตะกร้าครับมีราคาเท่าไหร่คุณก็ ซื้อไปให้ติด upline ครับเพื่อจะสร้างรายได้ให้เราเร็วที่สุด ของที่สุดนะครับ มีหลายอย่างที่ผมยังพูดไม่หมดครับแต่อยากให้ท่านครับมาสอบถามกันเอาเองครับ ถ้าอยากรู้เรื่องราวในการทำธุรกิจออกแคทนะครับทำอย่างไรถึงจะได้เงินเร็วครับ ก็ต้องเข้ามาสมัครแล้วก็ สอบถามครับเรียนรู้มีห้องเรียนนะครับของเรามีห้องเรียนก็ สามารถ สอบถามสมัครแล้วก็สอบถามได้เรียนฟรีครับในห้องเรียนเรียนโต้ตอบนะครับโต้ตอบกันทางไลน์นะครับ ทางกลุ่มไลน์เรา ก็สามารถแชร์หน้าจอสอนกันได้ครับแชร์หน้าจอนะทำไม่เป็นไม่เป็นไรครับ ฝึก กันไปเรื่อยๆแล้วก็ทำไปเรื่อยๆก็เป็นเองนะครับง่ายๆ มีเทคนิคหลายๆอย่างนะครับในการหาผู้คนและ บอกต่อผู้คน เข้าไปเรียนใน ห้องเรียนครับหนังสือเสียงก็มีให้เราฟังนะครับ มีเทคนิคหลายๆอย่างนะครับ ตั้งแต่คนที่เขียนหนังสือไม่เป็น อ่านหนังสือไม่เป็นทำอย่างไรครับ ก็คุณก็ต้องเริ่มมาจากการฟังก่อน ฟังให้เป็นก่อนแล้วคุณจะ ทำธุรกิจได้ครับง่ายๆ อีก4เดือนข้างหน้านะครับคุณจะ ทำโปรกันได้หรือเปล่าครับโปร ที่เขาจะแจกรถครับ ถ้าคุณทำได้คุณก็ได้รถไปจอดอยู่ ที่ สถานที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ครับ เขาก็จะเอารถมาให้ท่านนะครับ ทำกันให้ได้ครับตั้งใจหาผู้คนและก็ อัพกระเป๋ากันขึ้นไป ก็จะทำให้คุณรับรายได้มากขึ้นนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ กับสิ่งดีๆจากธุรกิจออกแคทครับ ขอบคุณผู้นำทุกท่านนะครับที่ทำให้ ผู้คนนะครับ ที่ต้องการประสบความสำเร็จได้หันเข้ามา ทำธุรกิจ ถ้าไม่มีผู้นำ ไม่มีผู้ทำ ก็ ผู้คนก็อาจจะไม่มี สิ่งที่ต้องการครับคือเขาใฝ่หา ธุรกิจดีๆสักธุรกิจหนึ่ง ตามหามานานแล้วครับ ไม่เจอแต่วันนี้ครับที่ผมพูดนี่ ทุกคนได้เข้ามาได้ผ่านมาเห็นก็ สามารถเข้ามาสมัครครับเป็นธุรกิจที่คุณ ฝันหาครับตามหากันมานานแล้ว ที่มั่นคงที่สุดและ ทำเงินให้คุณ ได้เป็นวินาทีไวที่สุดก็ธุรกิจออกแค่นี้แหละครับ เข้ามาเลยครับตอนนี้กำลังเติบโตครับเติบโตและยิ่งใหญ่ที่สุด มีการให้รางวัลต่างๆครับคุณจะไปเที่ยวไป ลงเรือ ไปร่วมกิจกรรมครับก็มีหลายสถานที่ครับ เราก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้แค่คุณ เปิดใจตัวเองครับเข้ามา ไปร่วมกิจกรรมก็อาจจะมีการลงทุนบ้างก็ปกตินะครับการทำงานก็ต้องมีการลงทุนครับทุกอย่าง ไม่เรียกว่าอะไร หนึ่งอาจจะลงทุนแรง ลงทุนเวลา ลงทุนด้วย สินทรัพย์หรือว่าเงินทองของคุณครับ คุณก็ต้องกล้าลงไป ครับ แต่ก็การันตีได้ว่า ลงไปแล้วต้องได้แน่นอน ไม่มีคำว่าไม่ได้ครับกับธุรกิจออกแคท ได้จริงๆครับไม่ได้แล้วผมจะทำทำไมครับหลายๆคนจะทำทำไม แล้วทำไม ต้องมีแบบอย่างที่เขาไปกัน เขาไปกันเพื่ออะไรไปด้วยใจครับ ต้อง ไปด้วยเงินตัวเองนะครับไม่ใช่มีใครมาจ้างไม่มีใครจ้างครับการทำธุรกิจไม่มีใครจ้างอยู่แล้วเพราะไม่ใช่ อย่างอื่นนะครับอย่างอื่นอาจจะมีการจ้างกันใช่ไหมครับแต่ธุรกิจนี้ไม่มีการจ้าง คุณต้องลงทุนด้วยตัวคุณเองครับคุณจึงจะเห็นค่า ของ ธุรกิจครับ ถ้าคุณไม่รู้จักการลงทุนคุณจะไม่เห็นคุณค่าของเขาครับ เหมือนคุณได้ของฟรี แต่คุณค่า มันจะออกมา กับคนที่ให้ครับทางใจครับ ครับก็ฝากไว้นะครับ15นาที ก็เป็นเวลาที่ดีครับในการทำคลิปครับ ลองไปดูภาพในงานนะครับเดี๋ยวผมจะลงเข้าไปกับคลิปที่ผมพูดอยู่นี้ว่ามันจะตรงกันไหม ครับในการทำงาน โอเคนะครับขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาสมัครกัน